สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องหนูนานะคะ วันนี้เราจะพามาชม รถเข้าใหม่นะคะ ตัวนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้เป็น Toyota Altis เครื่อง 1.6G ปี 2017 นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 409,000 บาทเลย มาชมกันจะเป็นยังไง ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมด้วยนะคะ ดูไฟสิ ไฟโฉบเฉี่ยวมากสวยจริงๆนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยนะคะ สภาพดีสุดๆไปเลยล้อนะคะล้อกับแม็กนะ แม็กเดิมจากโรงงานเลย มา ตัวนี้นะ VVTi ตัวนี้มีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยนะคะ เวลากดนะ ดูเวลากดนะคะ มันจะเลื่อนออกมาเองเลยเปิดเข้าไป ว้ายสภาพในสวยมากเลย สภาพข้างในสวยมากๆนะ เบาะหนังเป็นสีครีมด้วยนะนี่ระบบปรับนี้นะ นี่ ปิดเปิดหมุนอย่างนี้เลยนะคะ จอนะคะเป็นจอ CD MP3 นะ เป็น AUX USB นะคะ ตรงนี้ดูตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วน้ำ2ด้วยนะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 134,656 เองนะคะ คันนี้สตาร์ทโดยอะไรเอ่ย เวลาสตาร์ทรถนะคะ มีปุ่ม push start เหยียบปุ๊บ เรียบร้อย สะดวกสบายสุดๆเลยอะดับก่อน พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ปรับอะไรได้หมดเลยตรงนี้นะคะ ไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลยนะ ด้านหลังเขากว้างมากๆเลยนะดูเดี๋ยวยืดขาให้ดูกว้างจริงๆนะ ดูดิ กว้างมากเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีที่ไว้ชาร์จแบตได้ด้วยเลยนะคะ ดู2รูกันเลยทีเดียวนะคะ เยอะมากเลยนะเบาะหนังทั้งคันสภาพดีเลยค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งนั้นเลยสวย เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.6G นะ มีเซ็นเซอร์ 2 จุดตรงนี้เลย เวลาเปิดนะคะ จากรีโมทก็ได้ กดค้างเขาก็จะเปิดให้เลย ด้านหลังกว้างมากๆ ลูกค้าดูเลยค่ะ กว้างมากๆ มา นี่เปิดด้านล่างให้ดู ยางอะไรครบค่ะ ภาพดีทุกอย่างเลยนะคะ ใส่กิ้งเลยไหม เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยตัวนี้เป็น VVTi โหเงากิฟเลยค่ะโหสภาพดีนะคะ มก.อยู่ครบนะคะเดี๋ยวเลย ตัวลงตัวเลขอยู่ครบ สภาพดีมากๆดูเลยหม้อนงหม้อน้ำใส่กิ้งอะไป เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Toyota Altis เครื่อง 1.6G นะ ตัวนี้ย้ำราคากันอีกที ราคาน้องอยู่ที่ 409,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นของเราเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกรถด้วยนะคะทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมให้ก่อนออกรถอีกด้วยนะคะ มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ ให้ไปเลย 1 ปีเต็มๆเลยนะคะ ฟรีพรบด้วย ถ้าใครสนใจรถนะคะ สามารถมาดูรถได้ที่รามอินทรากม.7 นะคะ อยู่ระหว่าง 67 กับ 69 เต็นท์เราอยู่โซน C2/1 นะคะ เต็นท์ YPP Auto นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ วันนี้หนูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ